สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟเคอาร์สมาร์ทคาร์ครับ วันนี้ก็เป็นรุ่นที่หลาย ๆ ท่านกำลังตามหากันเลยครับผมกับ ISUZU D-Max All New หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ครับ ปี สองพันยี่สิบ สี่ ประตูตัวเตี้ยนั่นเองครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็มาในราคาสุดพิเศษเลยครับ วันนี้เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ และย้ำอีกทีนะครับผมว่าระหว่างที่ดูคลิปนี้ก็อย่ากดกอข้ามนะครับ เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้อย่างแน่นอนครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวหน้าเขี้ยวยาวนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ แล้วก็พวกชุดไฟโปรเจคเตอร์พวกนี้นะครับผมสวยๆนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ ว่าเครื่องยนต์นั้น สวยหรือเปล่านะครับ แล้วก็แบบพวกมีคราบน้ำมงน้ำมันอะไรตรงไหนมาหรือเปล่านะครับ คันนี้ก็ จัดทรงลงล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ก็มีอุด อี จี อาร์ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือถอดฝาครอบเครื่องออกไปนะครับผม เบรก เอ บี เอส มีให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนทางด้านนู้นน่าจะมีการแบบเออเหมือนเคยใส่อะแดปเตอร์ใส่วัด boost มานะครับ น่าจะถอดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเป็นท่อเลสหน้าเพลา นะครับ โอเค ด้านนี้ก็แผ่นเพจอยู่ที่เดิมนะครับผม รับประกันโครงสร้างนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วก็มาต่อทางด้านนี้ครับผม ก็คันนี้ก็คือมีเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คมาแล้วสี่ต้นนะครับ ล้อแม็กก็ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อย ข้างหน้าก็จะเป็นยางสองสี่ห้าสี่สิบห้านะครับผม แม็กขอบสิบแปด ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยางสองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับ แม็กขอบสิบแปด ตัวรถก็จะเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย เก็บ detail พวกที่ครอบมือเปิดพวกนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ภายในด้านนี้นี่ครับ เป็นเบาะผ้านะครับผม เป็นเบาะผ้าแท้ๆจากโรงงานเลย นะครับผม สวยสะอาดทุกจุดอย่างแน่นอนครับ แล้วก็นี้ด้านหลัง อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน เดี๋ยวให้โปร เดี๋ยวให้โปรนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับคันนี้นะครับผมราคานะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ประมาณ เก้าหมื่น โลครับ กับราคานี้นะ ให้ส่วนลดเลยทันทีครับ สี่หมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสน อะไรเอ่ย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของเรื่องลูกกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ อันนี้ เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนครับ เบิกอันใหม่มาใส่ให้เลยนะครับ เพราะว่าของเดิมไม่ได้มีติดรถมานะครับผม ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไม่บิ่นไม่แตกไม่ร้าว กล้องถอยมีให้ครับ ไฟสองครั้งเหมือนกันนะครับ โลโก้อยู่ครบครับผม ช่วงล่างเท่าไหร่ไหมครับ อ่ะโอเคครับ ช่วงล่างก็พวกล้อยางอะไรมีให้นะครับ เป็นท่อเลนหน้าเพลาเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็น่าจะมีแค่แบบดัดแหนบมาอย่างเดียวนะครับ ดัดแหนบมาอย่างเดียว โอเคเลยนะครับผม อ่ะมาต่อด้านนี้ครับ นี่สวยๆเลยนะ ล้อนะครับ ล้อยางดูแลให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ สีเดิมบางๆเลยทุกจุดเลยนะครับผม โอเคครับ มาต่อกันที่ข้างใน ท่อก็ไม่ได้ดังมากนะ เพราะว่าพันเก้าพันเก้าก็เสียงอาจจะไม่ได้คำรามแรงขนาดนั้นนะครับ เลขไมล์แค่เก้าหมื่นโลนะครับผมเก้าหมื่นหนึ่งพันกว่าโลนะครับ ก็พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันข้างหนึ่ง แล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะครับผมเดินหน้าถอยหลังได้แบบนี้นะครับสี่ทิศทาง แล้วก็ถ่ายของเหลวจากทาง KR Smart Car ให้แล้วเรียบร้อยครับ เป็นจอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีน มีกล้องถอยนะครับ นี่กล้องถอยมีเส้นกะระยะชัดเจนนะครับ อันนี้เขาน่าจะแบบใส่ใส่คลัตช์แต่งมานะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านหน้าสวยๆนะครับ ไร้ริ้วรอยอ่าแล้วก็เกด้านนี้ พวกสมุดคู่มือต่างๆ ครับ อยู่ครบครับผม แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนก็คือมีตำหนิมานะฝ้าหลังคามีตำหนิรอยเจิมมานะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดมากหรือว่าจะไปเจิมทับเจิมอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดที่เหลือก็ไม่ได้มีออปชันอะไรเยอะนะครับ ถือได้ว่าเป็นออปชันที่ตอบโจทย์นะ เพราะว่าบางทีแบบพวกควบคุมความเร็วอะไรพวกนี้เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ มีมัลติฟังก์ชันข้างหนึ่งได้จอ ได้กล้องถอยได้พวกชุดไฟโปรเจคเตอร์ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ กับราคาเท่านี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาสรุปกันต่อที่ด้านล่างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกชุดควบคุมกระจกนะครับผมแล้วก็ตัวปรับไฟลูกแก้วด้านหน้านะครับกุญแจรีโมทโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ของเรานะ อยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ครับ ก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์กันเลยทีเดียวมีบริการนะครับไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ฟรีถึงที่นะครับ ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอน ทะเบียนพรบภาษีทุกอย่างก็คือฟรีหมดเลยนะครับ ซื้อเงินสดก็จบราคาไหนราคานั้นครับ ไม่มีบวก แวต เพิ่มอย่างแน่นอนครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยครับ กับ D-Max All New สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ หน้าเคี้ยวยาวปี สองพันยี่สิบ คันนี้ไว้ด้วยครับผมก็จากราคา ห้าแสนสอง หมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ครับลดเลยทันที สี่หมื่น บาทครับเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับหรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ Smart Car ได้เลยครับผมชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมและในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ